บ้านเฮาให้โชคสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เก่งสยาม อ.เก่งสยามพี่น้อง อันนี้เบิ่งของเก่า หลักฐานของเก่างวดวันที่1ธันวาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่17มกราคม2567เด้อพี่น้องเด้อ FC คอมเมนต์มาเป็นหยังจัง มีทุกช่องว่าซั่น ก็คือ เขาแคปหน้าจอไปลงไปเว้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เขียนชื่อเขียนหยังไว้ FC คอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคือมีทุกช่องว่าซั่นอันนี้ก็บ่รู้คือกัน วันที่1ธันวามาทั้ง นั่นเด้อพี่น้อง วันที่1ธันวานี่มาทั้งบนทั้งล่าง มันก็ออก97ตรงๆ91นี่ก็มาล่าง ส่วนเลขวิ่งเพิ่นให้เด่นที่1เด่นที่7ก็มา7พี่น้อง เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นสายวิ่งสายแล่นบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คืองวดวันที่1ธันวา เฮาก็เบิ่งของเก่าไว้นำ VIP เขามาใหม่อาจสิบ่รู้บ่เห็น สถิติของเก่า อันนี้ก็คืองวดวันที่16ธันวาพี่น้อง16ธันวา16ธันวากะ เลขวิ่งก็708 7ก็อยู่บน เลขบนก็ออก757สายวิ่งสายแล่นพี่น้อง เลขออก757ส่วนล่างก็ออก85เพิ่นก็ให้ ตัวเดียว คือ8สายวิ่งสายแล่นพี่น้อง8ส่วนจับคู่ก็เข้า85ตรงๆเข้าล่าง ส่วนมากมีแต่เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากมีแต่เข้าตรงๆคือ97ก็เข้าตรงๆคือ91สิก็ตรง97ก็ตรง85ก็ตรง อันนี้มันสิเป็นบนล่างได้พี่น้องมาบนมาล่าง มาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่าง มาเบิ่งงวดวันที่30ธันวา 30ธันวาเพิ่นมี3มี1มี4แต่เพิ่นให้เด่นที่4ก็มา4พี่น้อง เลขวิ่ง จับคู่มันก็เข้า44 43 44 46 47แต่ FC คอมเมนต์มาบอกว่า เอาแต่4เอาแต่46กับ47ว่าซั่น43 44บ่เอาว่าซั่น เลข4คู่หนึ่งเนาะพี่น้องเลขก็บ่ได้หลายคู่คนไหนมากก็เลย อันนี้คือของงวดวันที่30เด้อพี่น้องเด้อของงวดวันที่30นี่แหละหลักฐานของเก่า FC เขามาใหม่ ก็สิบ่ได้เบิ่งย้อนหลังมีสถิติของเก่าให้เบิ่งนำ ของงวดวันที่17มกราคม2567ก็มาแล้วเด้อพี่น้องได้มาแล้ว ก็มาเบิ่งไปนำกันว่าสิตรงเลขในใจของพี่น้องเฮาบ่ สิมีตัวมักบ่ ของเพิ่นก็มี คือกันแหละพี่น้องเพิ่นก็ให้มาคือกันเลขวิ่งก็ให้มา3ตัวคือเก่า ให้มา3ตัวเพิ่นก็เน้นให้คือเก่าตัวเดียวคือเก่าพี่น้อง เพิ่นก็เน้นให้ตัวเดียวคือเก่า ตัวเก่าตัวเดิม เดี๋ยวแอดจะเขียนชื่อใส่ FC คอมเมนต์มาอยาก คือมีทุกช่องว่าซั่น คือมีทุกช่อง เขียน ชื่อใส่ว่าเป็นของเพชรพารวยเนาะพี่น้อง เพราะว่าทุกช่องเลย FC คอมเมนต์มากเป็นหยังคือมีทุกช่องว่าซั่น เอาทีนี้พี่น้อง เบิ่งได้ทั้งช่องทางเดียวบ่มีเพจบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ
โอ
บ่มีเพจบ่มีเพจบ่มีเพจมีหยัง เบิ่งได้ช่องทางเดียวคือ
ติดอยู่เส้นเหลืองน่ะยายไปกิน
บ้านเฮาให้โชคแล้วก็เพชรพารวยพี่น้อง สองช่อง ส่วนเลขติดเลขวิ่งของเพิ่นเอ้ยเลขวิ่งก็851เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ให้เด่นที่หนึ่ง วิ่งที่หนึ่ง สายวิ่งสายแลน ก็มี71 81 51 41เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็อย่าลืมกลับตัวนำแต่ส่วนมากมันก็เข้าแต่ตรงๆ เอามักตัวใดชอบตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็หาจับจองลอตเตอรี่ได้พี่น้อง หาลอตเตอรี่ได้ ถ้าพี่น้องมัก8558ก็จับเด้อพี่น้องเหลือแต่58เพิ่นบ่จับให้81มันก็จับให้51เพิ่นก็จับให้ เลขติดหนึ่งก็เหลือแต่8558มันมานำกันได้เด้อพี่น้อง มานำกันได้ คืองวดวันที่1ธันวาเห็นบ่9119ยังมานำกัน แล้ว97มาออกบน97ล่าง91นี่เห็นบ่ อ๋อพี่น้องบ่เห็นนี่91มานำกันได้นี่ ก็จะลืม8558มานำกันได้ เอาตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งหาจับจองลอตเตอรี่ได้ซื้อสลากกินแบ่งได้ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาพารวยนะเอ้ย บ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม